KRUAdotCO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก
วันแววค่ะ
แวววันค่ะ
คุณกำลังฟัง Eat and Travel Podcast
รายการที่จะชวนนักกินแลกเปลี่ยนจากรอบโลก
มาเล่าเรื่องอาหารให้อร่อยหู ให้คุณได้เดินทางรอบโลกผ่านอาหารและสนุกกับอาหารไปตลอดการเดินทาง
ให้คุณได้เดินทางรอบโลกผ่านอาหารและสนุกกับอาหารไปตลอด กลับมาพบกับ Eat and Travel Podcast กันอีกครั้งนะคะ แวววันค่ะ
วันแววค่ะ
อี พี นี้ของเราเป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะ
และนักกินแลกเปลี่ยนครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เขาก็คืออาจารย์ทวีทองหงษ์วิวัฒน์หรือพ่อของเราทั้งคู่แล้วก็เชฟหน้านั่นเองค่ะ
คุณพ่อของเรานะคะ ก็เป็นบรรณาธิการบริหารของนิตยสาร KRUA ค่ะ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นเว็บ KRUA .co แล้วพ่อก็ส่งต่อมาให้เราแล้วค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มตำราอาหารหลายๆเล่มของสำนักพิมพ์แสงแดดด้วยค่ะ
และที่สำคัญก็คือเป็นผู้ทรงอิทธิพลในเรื่องการกินของวอวมากตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันแล้วนะคะ ซึ่งเราเคยพูดไปแล้วใน อี พี ศูนย์
เมื่อนักกินแลกเปลี่ยนของเราวันนี้นะคะ เป็นระดับอาจารย์และเป็นระดับคุณพ่อแล้วนะคะ การเดินทางของเราวันนี้ก็เลยจะไม่ใช่การท่องเที่ยวปกติค่ะ มันจะมีความเข้มข้นลึกซึ้ง
มีความวิชาการเล็กน้อยนะคะ
ผ่านการศึกษาวัฒนธรรมของประเทศต่างๆ ที่พ่อสั่งสมมาถึงกว่า เจ็ดสิบ ปีค่ะ
โอเค พร้อมแล้วชวนคุณพ่อออกเดินทางกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับคุณลูก
อยากให้พ่อเล่าว่าก่อนที่พ่อจะมาทำนิตยสาร KRUA และสำนักพิมพ์แสงแดด พ่อทำอะไรมาก่อน แล้วก็อะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้พ่อมาสนใจเรื่องอาหารคะ
คือตัวเองเนี่ยเข้ามาทำนิตยสาร KRUA เนี่ยประมาณ ยี่สิบสอง ปี ก่อนหน้านี้เป็นอาจารย์สอนและวิจัยเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเจ็บป่วยของคน มองเรื่องของสุขภาพในแง่มุมของวิถีชีวิตและทางด้านวัฒนธรรมด้วย วิจัยไปนานๆอยู่ในมหาลัยนานๆ ก็มีความรู้สึกมันเซ็งเหมือนกัน ก็เลยตัดสินใจ Early Retire ออกมา ลาออกจากมหาลัยมหิดล แล้วก็เนี่ย มาทำงานกับทางสำนักพิมพ์แสงแดด โดยทำหน้าที่เป็นบรรณาธิการเงา <laughs> ของนิตยสาร KRUA ตัวบรรณาธิการบริหารตัวจริงเนี่ยเป็นคุณนิดานะครับ
คุณนิดาค่ะ
คนที่ลงเนื้อหาควบคุมทีมบรรณาธิการจริงๆเนี่ยนะฮะก็คือบรรณาธิการเงา ทีนี้ตลอดเวลาที่ทำงานเป็นบก.เงาของนิตยสาร KRUA เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ทำให้ได้ไปสัมผัสกับเรื่องอาหารการกิน ได้ใช้การค้นคว้าประกอบ เพื่อที่จะทำให้ทัศนะที่มีต่อเรื่องของอาหารและวัฒนธรรมอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
อะไรของเรื่องอาหารและวัฒนธรรมที่ทำให้พ่อชอบอะคะทำไมถึงพ่ออินแล้วก็ทำต่อมาได้ถึงยี่สิบสองปีแน่
คือตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะทำต่อมาได้ถึงยี่สิบสองปีนะแต่พอเราลงไปศึกษาถึงได้เข้าใจว่าแบบว่าอาหารเนี่ยมีความสำคัญจริงๆเลยเรียกว่าเป็นจุดตั้งต้นของความเป็นมนุษย์ที่เราเรียกว่าโฮโมเซเปียนไปดูเถอะสัตว์ทั้งหลายแหล่รวมทั้งพวกที่บอกว่าเป็นโฮโมโฮโมก็คือเผ่าพันธุ์คนที่แบบว่าสามารถที่จะเดินสองขาได้มีโฮโมเซเปียนเท่านั้นน่ะที่จะปรุงอาหารได้ที่รู้จักใช้ไฟ ปรุงให้สุกเนี่ย โฮโมเซเปียนเนี่ยก็ได้รับสารอาหารเข้ามาในตัวเองเยอะทำให้สมองเนี่ยมีการพัฒนาเมื่อสมองใหญ่ขึ้นเลยเนี่ยความสามารถในการที่จะเรียนรู้ในการที่จะพัฒนาสิ่งต่างๆนาเนี่ยมันก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมองในแง่นี้เนี่ยต้องต้องบอกเลยบอกว่าเรื่องของการทำอาหารเรื่องของการกินอาหารมันคือจุดเริ่มต้นของความเป็นมนุษย์ร่างกายเจริญเติบโตสมองโตขึ้นความสามารถในการคิดอะไรขึ้นมันก็เกิดสังคมเกิดขึ้นครับมันก็เกิดวัฒนธรรมเกิดการ ใช้ชีวิตร่วมกันสังคมเกิดมาจากอะไรครอบครัวมันเกิดมาจากอะไรมันก็เกิดมาจากว่า เมื่อมีการทำอาหารในบ้านของแต่ละคนมันก็ทำให้เกิดการพัฒนาในสิ่งที่เราเรียกว่าความเป็นครอบครัว ชุมชนมันก็เกิดการพัฒนาสืบเนื่องมาจากเรื่องของการกินอาหารมันก็เกิดการพัฒนาเรื่องวัฒนธรรมขึ้นมาเรื่องอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากแล้วก็มีวัฒนธรรมเยอะทีเดียว
ใน อี พี ศูนย์ พวกหนูนะคะ ทั้งสองคนได้เมาให้ท่านผู้ฟังไปว่า การที่เราเป็นคนสนใจเรื่องอาหารน่ะ ส่วนหนึ่งมาจากทั้งพ่อและแม่ เพราะว่าเวลาไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไง พ่อกับแม่ก็จะต้องทำคอนเทนต์ศึกษาเรื่องอาหารอะไรออกมาตลอดเวลา
อยากอยากรู้ว่าตอนเด็กๆที่เวลาแบบเวลาไปเที่ยวกับพ่อแม่แล้วพ่อแม่จะชอบไปเดินตลาด เพราะอะไรตลาดเป็นแลนด์มาร์กอะไรที่สำคัญสำหรับพ่อแม่ทำไมถึงต้องไปตลาดด้วย
คือในการเที่ยวเนี่ย ถ้าเราจะไปเที่ยวแบบที่ว่าเขาเรียกว่าเป็นการเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมบางคนไปเที่ยวประเทศไหนไปก็จะต้องไปพยายามที่จะเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์ของประเทศนั้นๆ
แต่พ่อดูเหมือนจะพลาดตลาดไม่ได้มากกว่าพิพิธภัณฑ์ปะ
ใช่ใช่เพราะคือพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตนั่นแหละ
เขาเปรียบเทียบอยู่ว่าพิพิธภัณฑ์คือ่ตลาดโอ้ย
ใช เพราะว่า ตลาดก็คือพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตอาหารนานาชนิดเนี่ยนะครับ ของสังคมนั้นที่เขา
ที่เขากินกันจริงๆ
ที่เขากินกันที่เขาซื้อขายกัน แล้วตลาดมีชีวิตเพราะว่าตลาดเนี่ยมันเป็นตลาดที่ไม่ใช่แค่เพียงมีของเท่านั้นแต่มันยังมีคนขายมีคนซื้อ นะครับถ้าเป็นตลาดที่มีวัฒนธรรมอยู่แบบค่อนข้างที่จะมากเนี่ยคนซื้อกับคนขายนี่บางทีรู้จักกันดี ไม่ใช่เป็นตลาดแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตที่เรา
ไม่ถึงว่าเดี๋ยวนี้เราซื้อโดยที่เราไม่รู้จักคนขาย
เราอยู่ในปัจจุบัน ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นการติดต่อปฏิสัมพันธ์ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ซื้อผู้ขายอะไรต่ออะไร
แล้วมีตลาดมีทริปไหนไหมที่รู้สึกประทับใจตลาดของที่นั่นบ้างมากมีมี pop up ในความทรงจำพ่อไหม
เอ่อที่ไปมาค่อนข้างเยอะเนี่ยไปไปดูหลายตลาดมากเนี่ยคือตลาดของเวียดนามโดยเฉพาะยิ่งตลาดที่โฮจิมินห์มันยังมีตลาดสดเนี่ยอยู่เยอะโอ้โหเราก็ชอบไปเดินมากแล้วก็มีความประทับใจ
หนูจำได้ว่าพ่อเคยไปตามล่าหาขนมครกที่เวียดนาม
ใช่
อยากให้เล่าหน่อยว่าอะไรถึงอยู่ดีๆทำให้พ่อมาอินเรื่องขนมครกได้
คือเรื่องขนมครกเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนในวัยที่มีอายุระดับพ่อเนี่ยนะ
ก็คือขนมครกเป็นขนมคนแก่สรุป
นะเป็นคนที่ ยุคสมัยนั้นเนี่ยยุคสมัย baby boomer ขนมครกนี่เป็นขนมอะไรที่แบบเด็กๆเนี่ยจะต้องชอบกินขนมครก
ก็คือกินบ่อยก็เลยคิดถึง
กินบ่อยมากมันคือย้อนกลับไปนะฮะชีวิตที่เราผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีอาหารบางตัวที่เราแบบจะมีความรู้สึกประทับใจของตัวเองนี่ก็จะมีหลายตัวที่ประทับใจเจอที่ไรก็ต้อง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 
หนูรู้หนูรู้
อดกินไม่ได้
กล้วยแขก
กล้วยแขกก็เป็นตัวหนึ่ง
ข้าวหลาม
ข้าวหลามเป็นอีกตัวหนึ่ง
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดแล้วก็ขนมครกในเมื่อมันเป็นอาหารในความทรงจำไปไหนเนี่ยบางทีเราก็พยายามแสวงหาสิ่งนั้น อันนี้เล่าให้ฟังว่าครั้งที่ไปเที่ยวที่ที่อินโดนีเซีย
โดอินโด
เราไปที่ยอกยาการ์ตาขณะเรานั่งเครื่องบินไปนิตยสาร In Flight Magazine เนี่ยเขาก็มีบทความที่พูดถึงเรื่องของขนมครกที่เมืองโซโลคือภาษาเขาเขาไม่ได้เรียกว่าเป็นขนมครกนะเราก็ดูเอ๊ะทำไมหน้าตามันเหมือนขนมครกวะมันเพียงแต่ว่ารูปร่างมันอาจจะไม่ไม่เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้เป็นฝาเล็กๆแบบของไทย
มันเป็นฝาที่มันมันใหญ่หน่อย
ฝาใหญ่
แต่ว่าเนื้อแป้งเนี่ยมันอยู่ตรงกลางแต่ว่ามันเหมือนมันมีปีกอ่ะเออเราก็อ่านในนั้นเราก็รู้สึกโอ้เฮ้ยมันมีขนมครกไอ้ขนมที่เขาเรียกว่าเซราบีเป็นจุดประทับใจตรงที่ว่าแบบว่าเอ้ยไอ้ที่ที่เราจะไปเนี่ยนะมันมีมันมีขนมครกด้วยเว้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปตามหาดีไหมถ้าพวกหนูจำได้เเราอยู่เมืองยอกย่าเสร็จแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็ตัดสินใจว่าเราจะไปตามหาขนมครกเซราบีนะครับโดยขึ้นรถไฟไป
ใช่ค่ะพ่อว่าไงหนูก็ว่าตามนั้นแหละค่ะหนูก็ตามพ่อไป
<laughs> เออเราก็ได้เห็นขนมครกแล้วได้กินขนมครกก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกเลยนะเพราะว่าขนมครกของเขาคือทำจากแป้งข้าวเจ้าเหมือนกันนะนะมีใส่กระทงกะทิอะไรเงี้ยนะ
จุดร่วมก็คือความเป็นหลุมและใส่กะทิ
ออกรสหวาน ใช่แต่แต่ว่ากระทะที่เขาทำเนี่ยกระทะเขาจะใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นเขาเทไปแล้วเขาก็จะแบบว่าเกลี่ยให้แป้งเนี่ยมันมันไปรอบรอบกระทะแป้งที่เหลือเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงตรงก้นกระทะเพราะตอนนั้นที่ที่ไปเนี่ยพอท่องเที่ยวมากๆเนี่ยเราจะเห็นเลยเฮ้ยในย่านของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเหมือนกันอ่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยในสุวรรณภูมิใน
แป้ง
เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยเนี่ยขนมครกมันก็คงจะมีมีในประเทศอื่นๆด้วย
เหมือนตั้งสมมติฐานนี้ก่อนแล้วก็เลยตามหาต่อ
ใช่เสร็จแล้วก็มาศึกษา Google ดูว่าเอ้ยที่นั่นที่นี่มีขนมอะไรที่มันคล้ายๆกับแบบนี้ไหมเออมันก็พบว่าเอ้ยมีขนมครกเยอะเออเวียดนามคราวนี้ก็เลยมีการ ไปเดินทางท่องเที่ยวเพื่อตามหาขนมครกกันอย่างเป็นกิจลักษณะ
โดยเฉพาะ
คือการท่องเที่ยวเพื่อตามหาอาหารในบางตัวเนี่ยไม่ที่มันสนุกแต่การท่องเที่ยวแบบนี้มันจำเป็นที่จะต้องอาศัยการหาข้อมูลมาล่วงหน้าพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปเวียดนามเที่ยวนั้นเนี่ยได้ไปดูไอ้ขนมครกที่มีขายอยู่ในเมืองโฮจิมินห์ซิตี้ นั่งเรือไปอีกเมืองหนึ่งซึ่งเกือบจะถึงเมืองเวได้ไปกินขนมครกเหมือนกับขนมครกทอดน้ำมันถาดเขามีสองถาดในถาดหนึ่งเขาหยอดแป้งลงไปมีการใส่หมูสับบ้างใส่กุ้งบ้างอะไรเอามาใส่ไปพอมันเริ่มสุกปุ๊บเนี่ยเขาแคะจากกระทะหนึ่งมาอีกกระทะหนึ่งซึ่งมีน้ำมันเนี่ยนะเอ่ออยู่ในแต่ละหลุมเนี่ยค่อนข้างเยอะเพื่อให้ ทอดให้
ให้กรอบ
ให้กรอบข้างนอกให้ผิวกรอบ
ให้กรอบ ให้กรอบข้างนอกวิธีการกินเขาก็กินเหมือนกับเป็นของว่างคาวก็จะกินกับผักกินกับอะไร
ได้ยินพ่อเล่าเรื่องขนมครกเวียดนามที่เป็นรสคาวอ่ะทำให้หนูนึกถึงทาโกยากิของญี่ปุ่น ซึ่งมันก็มันก็คือขนมครกประเภทหนึ่งที่เป็นแป้งทอดมีไส้อะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
คนญี่ปุ่นบอกว่าทาโกยากิเนี่ยมันมาจากฝรั่งเทมปุระเนี่ยคนญี่ปุ่นก็บอกว่ามาจากฝรั่งพวกหนูอยู่ที่อังกฤษเนี่ยหนูก็ต้องเคยกินไอ้ไอ้เนี่ยนะเออ
Fish and Chips เหรอ
fish and chip เนี่ยนะแล้วก็บอกว่าเทมปุระเนี่ยนะครับมาจากฝรั่งเสร็จแล้วก็มันมีการพูดกันต่อบอกว่าไอ้แม้แต่ไอ้ ทาโกยากิเนี่ยมาจากฝรั่งเหมือนกัน แต่ไม่มีหลักฐาน
อันนี้พ่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเพราะมันไม่มีหลักฐานที่มาบ่งบอกว่าทาโกยากิเนี่ยมา มาจากฝรั่ง
เพราะพ่อรู้สึกว่าวัฒนธรรมอาหารทำทำนองอาหารขนมครกในเอเชียดูแข็งแรงกว่า
ดูแข็งแรงกว่า แล้วมันก็เป็นวัฒนธรรมที่ร่วมกันในเขตเอเชียใต้โดยช่วงยิ่งอินเดียตอนใต้ไล่มาจนถึงสุวรรณภูมิไทยเขมรลาวพม่าเวียดนามเนี่ยนะเลยตลอดไปถึงมลายูชวานะครับ
ซึ่งซึ่งญี่ปุ่นไม่อยู่ในนั้นป่ะคะ
คือกลุ่มเนี้ยญี่ปุ่นไม่อยู่นะแต่ในประวัติศาสตร์ที่เขาบอกเล่ากันเนี่ยโดยส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยได้บอกว่าญี่ปุ่นมันมาเข้ามาเกี่ยวข้องกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไรแต่เข้าไปดูนะครับข้อมูลอันหนึ่งที่ต้องเป็นที่ยอมรับกันก็คือบอกว่าซูชิเป็นอิทธิพลมาจาก
ปลาส้ม
ปลาส้ม นะของทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
เพราะว่าตอนเริ่มแรกซูชิเป็นปลาดอง
ใช่ เราเป็นจุดศูนย์กลางกันตรงนี้เพราะฉะนั้นกรณีของซูชิเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าแบบว่าเขาได้อิทธิพลมาจากตรงนี้ ที่ถามบอกว่า ทาโกยากิจะได้รับอิทธิพลจากทางนี้ไหม
ก็มีสิทธิ์
ก็มีสิทธิ์แต่ก่อนนี้เวียดนามมันอยู่ทางเหนือครับและอาณาจักรจามเนี่ยเป็นอาณาจักรที่ได้อิทธิพลมาจากศาสนาฮินดูเนี่ยเยอะนะครับจากอินเดียใต้แล้วถ้าไปดูจริงๆเนี่ยที่หอยอันเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยที่มีความเจริญอยู่เนี่ยญี่ปุ่นเดินเรือมาค้าขายกับทางตะวันออกเฉียงเฉียงใต้เนี่ย แล้วก็มักจะมาแวะพักที่หอยอันอันนี้แค่เป็นเพียงตัวอย่างนะที่บอกเฮ้ยไม่ใช่ว่าญี่ปุ่นไม่ได้มีความสัมพันธ์กับทางนี้นะเพราะฉะนั้นมันก็มีความเป็นไปได้ไอ้ลักษณะของทาโกยากิเนี่ยมันเป็นการใส่แป้งเข้ามาในหลุมพลิกๆค่อยๆพลิกไปจนทั้งปั้นเป็นกลมถามบอกว่ามันต่างอะไรกับขนมครก ในสุวรรณภูมิ
ขนมครกที่เรามาประกบ
เราแต่เพียงเอามาประกบเราไม่ได้เราไม่ได้ทำเป็นหลุม เราไม่ได้มาแบบค่อยๆปรับเนี่ยเพื่อให้มันกลมเป็นหลุม ถามบอกว่าเอ๊ะขนมครกของเราเนี่ยนะอย่างที่เซเลบี้ที่อินโดนีเซียเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่ามาจากขนมของว่างของอินเดียใต้ที่เขาเรียกว่าอาปัมอาปัมเนี่ยก็คือเอาแป้งข้าวเจ้าเนี่ยนะใส่กะทิใส่น้ำตาลปึกแต่ว่าไม่ใช่ของหวานนะรสมันจะกลางๆอ่ะ ลงทอดในกระทะหลุมทอดแบบคล้ายๆที่เล่าให้ฟังถึงเซเลบีเนี่ยเพียงแต่ว่าเขาเอานี่มากินเป็นของว่างก็จะใส่พวกเครื่องเคียงมาซึ่งอาจจะเป็นแกง
ก็คือเขาทรีตเขาทรีตว่ามันเป็นแป้งที่กินกับกับข้าวอย่างอื่น
แล้วก็กินเป็นอาหารเช้า ใช่ แล้วอาปัมเนี่ยนะครับ เราต้องไม่ลืมว่าแบบว่ามลายูชวาเนี่ยนะมีคนอินเดียมาทำการค้ามาอยู่มาอาศัยอยู่เยอะเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าอย่างไอเซเรบีเนี่ยนะมันก็คือเป็นอิทธิพลมาจากอาปัมขนมครกที่เข้ามาในสุวรรณภูมิเนี่ยโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นขนมครกที่เบ้าเล็กลงขนมครกไทยโบราณนี่ก็เป็นอย่างนั้นไม่ออกกระดังเค็มไม่ออกหวาน นะพม่าก็ออกอย่างนั้น
แต่ของไทยคือปัจจุบันนี้คือหวานเป็นคางหวาน
คือปัจจุบันเนี่ยมันก็คือก็เนื่องจากรสนิยมมันเปลี่ยนไปบ้างอะไรมันก็ออกออกทางหวาน แล้วก็ขนมครกเนี่ยไปดูเหอะทั้งลาวทั้งเขมรทั้งพม่าทั้งอะไรต้องประกบฝาแต่ว่าเวลากินเนี่ยไม่ได้เอา <laughs> มากิน
กินทีละฝา
กินทีละฝา พม่าเรียกขนมครกว่าขนมผัวเมีย
ขนมผัวเมีย
ขนมผัวเมีย ส่วนไทยเองเนี่ยก็มีเรื่องตำนานที่เขาเล่าขานว่าความเป็นมาของขนมครกนะมันมาจากการที่ว่ามีครอบครัวหนึ่งครอบครัวเศรษฐีลูกสาวเนี่ยไปแบบว่ารักกันกับไอ้หนุ่มคนหนึ่งพ่อแม่ก็ไม่ชอบไม่ต้องการที่จะแบบให้สองคนเนี่ยแต่งงานกันหรือว่าอะไร ปรากฏว่าก็หนีกันไปตัวพ่อก็ไปตามจนกระทั่งไปเจอก็เอาตัวลูกสาวกลับมาแล้วก็ขุดหลุม ดักเอาไว้ที่ทางเข้าบ้านพ่อเขาบอกว่าไอ้หนุ่มนี่มันต้องกลับมาแน่พอไอ้หนุ่มมาถึงก็ตกหลุมมันนั้นลงไปก็ตาย
กำลังจะรอฟังว่าเกี่ยวอะไรกับขนมครก
ไป อ่ะไม่เกี่ยวดิก็คือ ความว่าไอ้ฟังฝ่ายสาวเนี่ยมาพบว่าเฮ้ย
แฟนตัวเองตาย
ไปตายก็โตดลงไปในหลุมด้วยอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการที่ขนมครกเนี่ยมันจะต้องประกบกัน <laughs> อันนี้คือเป็นเรื่องเล่าของทางไทยเรานะแต่ว่าถ้าไปเทียบเคียงกับว่าพม่าเรียกขนมครกนี่ว่าขนมผัวเมียเนี่ยเฮ้ยมันมีส่วนอะไรที่มันใกล้กัน
มันเป็นเรื่องของชายหญิงคู่กันแหละอะไรอย่างนี้
ใช่ชายหญิงคู่กันแหละแล้วก็ไปดูเถอะลาวเขมร พม่าไทยเราจะกินคล้ายๆกันคือคือไม่มีหน้าที่เป็นเนื้อสัตว์แต่ของเวียดนามเนี่ยมันมีหน้าที่เป็นเนื้อสัตว์หรือบางทีมีโข่งมีไข่อะไรด้วยแม้แต่ในกรุงเทพบางทีก็มีขนมครกเวียดนามขายหรือลงไปทางใต้ที่พัทลุงก็มีขนมครกแบบเวียดนามขายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในเขตที่เรียกว่าเป็นสุวรรณภูมิเนี่ยอาหารมันก็เดินทางข้ามประเทศข้ามแผ่นดินข้ามอาณาจักรแล้วบางทีมันก็ข้ามกาลเวลาด้วยเมื่ออาหารข้ามประเทศข้ามแผ่นดินข้ามเวลาการที่เราเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยแล้วไปสนใจเรื่องอาหารเนี่ยมันจึงกลายเป็นเรื่องอะไรที่หนึ่งแล้วมันหาง่ายพบง่ายเพียงแต่ว่าเราต้องเจตนาที่อยากจะพบกับเขา มันเป็นการท่องเที่ยวที่มันอร่อยมันไม่ได้อร่อยแค่เพียงอาหารอร่อยแต่ว่ามันอร่อยเพราะเรารู้ว่ามันมีที่มาของมันรู้ที่มาของมันเราจะรู้ถึงความสำคัญของมันรู้จากจิตวิญญาณของมันมันก็จะทำให้การท่องเที่ยวของเราเนี่ยโอ้โหมันจะแบบมีความรุ่มรวยนะฮะมาก
โอเคค่ะ เรียกได้ว่าขนมครกอย่างเดียวเนี่ยก็กินความหลายประเทศมาก แล้วก็กินความแบบว่าการพูดคุยที่ยาวนานมาก ซึ่งน่าเสียดาย คือจริงๆอยากให้พ่อพูดถึงชาจายอีกอย่างหนึ่ง คือต้องขอเกริ่นก่อนว่าชาจายเนี่ย มันเป็นชาอีชาของทางอินเดีย ซึ่งความจริงส่วนตัวหนูว่าไม่รู้จักอะไรชาจายหรอก แต่ว่า กินชาจายเป็นประจำ เพราะว่าพ่อได้ import ชาจายกลายมาเป็นอาหารในบ้านไปแล้ว ก็เลยอยากชวนพ่อคุยเรื่องนี้นิดนึง แต่คิดว่าเวลาไม่น่าจะพอนะคะ ไม่งั้นพอดแคสต์เราจะยาวเกินไป ก็เลยจะขอคิดเดี๋ยวนี้เลย ขอให้การพูดคุยกับนักกินแลกเปลี่ยนอาจารย์ทวีทองเนี่ยค่ะ เป็นสอง อี พี ละกัน ยังไงก็จะฝากผู้ชมติดตามตอนหน้านะคะ เราตอนหน้าเราจะพูดถึงชาจายหรือชาอินเดียกันค่ะ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทวีทอง หรือคุณพ่อของพวกเรามากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สนุกไหม สนุกไหม
สนุกดีครับ
โอเค เดี๋ยวต่อ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
KRUA KRUAdotCO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก